ครับผม วันนี้ก็ เข้ามาหาจุดซุ่มนะฮะ จุดซุ่มเราก็ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ ก็วันนี้ก็เข้ามากับ ตัวหัวระเบิดนะครับ หัวระเบิดตัวนี้ 16 เกรนนะครับ ตัว 16 เกรนนะฮะ ใครที่ไม่เคยใช้งานนะครับ ไม่เคยเห็นนะฮะ ลูกหัวระเบิดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ของสายแข็งก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ลูกหัวระเบิดนะ ท่านสังเกตดีๆนะครับ หัวจะเป็นสามแฉกนะฮะ ลักษณะลูกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ที่ได้ไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่เอาไปใช้แล้วใช้ดีก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ให้สายแข็งได้ทำคลิปใหม่ๆนะ ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ อันนี้ก็นู่นนะ จุดซุ่มเรานะ ก็อยู่ตรงนี้ ซุ่มไปตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราไป ซุ่มกันดีกว่า น่าจะมีนกอยู่2ตัวนะ วันนี้ได้มาเกาะอยู่ น่าจะมี2ตัวนะครับ ซูมไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูในสโคปดีกว่า ไปครับ ไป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 
หายจ้อย ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ <laughs> เต้นกระยอกกระแยกไป มีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะโดนกิ่งไม้ก่อนนะครับ
โดนกิ่งไม้นะครับ เรียบร้อยครับ ส่องเห็นตัวนะครับ แต่ว่ากิ่งไม้บังเยอะนะฮะ เห็นตัวอยู่นะครับ ถ้าลั่นไปไม่รู้จะโดนหรือไม่โดนนะ
ไปซะแล้ว ยังไม่ได้ลั่นเลยครับ ไปซะละ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกันดีกว่าครับ ไปครับ
เราเดินออกจากจุดซุ่มนะครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวเก็บแต้มกันครับ พาไปเก็บตัว ทำไว้3แต้มนะครับ3แต้มไม่ก็4แต้มนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะฮะ มันรกนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยฮะ ไปครับไป ก็มาถึงแล้วนะ เมื่อกี้ก็ส่องไม้ต้นนี้นะครับ เดินหาดูก่อนนะฮะ อ๋อนี่ไง นี่ครับแต้มหนึ่ง นั่นครับอีกแต้มนึง ตรงนี้น่าจะ ทำได้2แต้มนะ อ๋อไม่น่าจะโดน แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวที่นั่งซ้อนกันนะฮะ เดี๋ยวดูแต้มใหญ่นะ มันเป็นตัวอะไร เฮ้ยนู่นครับ ส่องมาดำๆนะครับเหมือนไก่เลยนะ <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรนะไม่รู้นกอะไรนะครับ มันเป็นนกกระปูดหรือเปล่า นกกระปูดหรือเปล่าครับ จัดมา3นะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับผม เก็บตัวเก็บแต้มแล้ว เจอแค่3แต้มนะฮะ ก็ส่องมา กิ่งนี้กิ่งหนึ่งนะฮะ ยอดหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ไม่หาตัวไม่เจอนะครับ ตรงเนี้ย ที่หนึ่ง โอเคจัดมาแค่3แต้มนะฮะ หาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าโดนไม่เต็มหรือเปล่านะอีกแต้มหนึ่งนะครับ ก็จัดมา3นะครับ เดี๋ยว น่าจะได้กลับแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ น่าซุ่มอยู่นะตรงเนี้ยนะ ส่องไปต้นนู้นนะครับมีนกเข้ามาเกาะบ่อยๆนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรงรกๆนี่ฮะ นี่นะครับ แล้วก็ส่องออกไปตรงนู้นนะ ไปต้นนู้นนะครับ ส่องออกไปต้นนู้นนะ ก็ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ จุดซุ่มนะครับ โอเค เราก็ไป ฐานเราดีกว่านะ <laughs> ไปครับ นู่นนะครับ เมื่อกี้ก็ซุ่มมาจากตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะ ระยะก็20 กว่าเมตรนะครับจากตรงนี้ไป ไม่ถึง30 เมตรนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บตัวเก็บแต้มแล้วก็เดี๋ยว กลับไป จุดซุ่มเหมือนเดิมครับ ก็เป็นป่าดอกอ้อนะครับตรงนี้ ค่อนข้างรกนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ เจอกันที่ฐานเลยครับ กลับมาที่ฐานเป็นที่เรียบร้อยนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ได้ออกล่าออก หมายอย่างนี้ให้ ท่านได้ดูได้ชมกันต่อๆไปนะ วันนี้ก็ เจ้าหัวระเบิดเนี่ย16 เกณฑ์เนี่ยก็ ถือว่าทำได้นะครับทำแต้มได้ ก็ถือว่าหมานอยู่นะ จัดมา3แต้มนู่นนะฮะ โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ให้สายแข็งด้วยนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะฮะ เอาไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม จะไม่ล่ามาลั่นกับตัวไหนก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ